ค่ะน้องนุ่นนะคะมาจากช่องนุ่นสาวชาวนานะคะ เนื่องในวันปีใหม่นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็อยากจะอวยพร ครอบครัวสยามคูโบต้าแล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี ทางบ้านนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งไหนขอให้สมปรารถนา ใครทำอาชีพการเกษตรก็ขอให้แบบมันหมานไปเลยจ้า ปีนี้นะคะ อยู่อย่างมีความสุขนะคะ เงินทองไหลมาเทมาได้จ้าเด้อ
สวัสดีค่ะ โอวาจากเพจโอวาข้าวหอมมะลิแท้สุรินทร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวาระวิถีขึ้นปีใหม่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขอให้ครอบครัวคูโบต้ามีความสุขทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ใครทำอะไรก็ขอให้สมปรารถนา ผลผลิตทางการเกษตรดีขึ้นดีขึ้นร่ำรวยกันทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่สันนะครับ จากเพจคนโคกรถไถทองคำนะครับท่านผู้ชมเนื่องด้วยวันปีใหม่ปีนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ทางเพจของคนโคกรถไถทองคำนะครับ ก็ขออวยพรให้ครอบครัวของคูโบต้านะครับ มีชีวิตที่อยู่ดีกินดีร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านทุกคนนะครับ แล้วก็ชาวนาเกษตรกรไทยก็ ขอให้ทำผลผลิตได้ผลผลิตเยอะๆขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ได้ผลผลิตราคาที่ดีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโมนะครับจากเพจโมเมายากันยุงนะครับเนื่องด้วยวันปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับก็ขอให้ครอบครัวสยามคูโบต้านะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับร่ำรวยครับยอดขายแบบถล่มทลายเลยนะครับแล้วก็ขอให้อยู่คู่กับเกษตรกรชาวไทยไปนานๆเลยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ครับผมช่องหนึ่งวัชริกา Channel นะครับก็ขออวยพรให้ครอบครัวสยามคูโบต้านะครับมีแต่ความสุขความเจริญเลยนะครับมีออเดอร์เยอะๆมีลูกค้าเยอะๆนะครับผมตลอดปี สองห้าหกเจ็ด นะครับผมแล้วก็ขออวยพรให้กับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมไม่เจ็บไม่จนครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ช่องเจฟฟี่จอมพลังนะคะ ขอให้ ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ขอให้คูบูต้านะคะ เฮงเฮงปังปังๆนะคะ แล้วก็ฝากถึง เอฟ ซี ช่องเจฟฟี่จอมพลังด้วยนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงปังปังๆเช่นกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ ผมเอนะครับจากเพจสายทำมากินนะครับเนื่องในวันปีใหม่นี้ครับขอให้นะครับอวยพรให้ครอบครัวสยามคูโบต้านะครับ ไม่เจ็บไม่จนแข็งแรงนะครับร่ำรวยตลอดไปนะครับผม สวัสดีครับ